โอ้ย เสื้อแม่คือสกปรกแท้นี่ มีฮอดฮากพร้อม โอ้ย ดูนี่ ฮะ อิหยังนี่ เบอร์โทรพร้อม น้องเฟิร์นว่าซั่น กูคือสูนแท้เนาะ สูนแท้เนาะ ฮะ เอาซะบ่ ฮะ ยังอีกเนี่ย เบอร์ผู้ใดอีกเนี่ย อุ้ย โอ้
เฒ่า เฒ่า เจ้าเห็นเงินข่อยบ่
บ่ บ่เห็น เจ้าเอาไว้ไสดูนี่
ข่อยว่ามันลืมไว้ถุงเสื้อนี่ตั๊ว
บ่ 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 บ่มีเนี่ย บ่มี บ่มี หาเบิดแล้วเนี่ย นี่ ตัวนี้ก็บ่มี ตัวนี้ก็บ่มีเนี่ย เนี่ย มีแต่รูปเนี่ย เบอร์ผู้ใดเนี่ย เบอร์ไผ
โอ้ย มันเบอร์ไผดอก ฉีกถิ่มโลด
แน่นะ อย่าข่อยฮู้นะ อย่าข่อยฮู้นะ ฉีกถิ่มเลยนะ
ฉีกถิ่มโลด สงสัยเขาลืมเงินไว้หน้ารถคือ
อย่าให้ฮู้นะ อย่าให้ฮู้นะ เสร็จกู สบายใจเด้อมื้อนี้